บรรยากาศดีวะ
น้องจะอยู่
มันหยังอีก
ปลื้มใจจัง
เมื่อไป
มันจังเต็มตา
ให้ถามแน่ว่า เมื่อไปสาวเสือขาวนะ
คิดฮอด
พี่น้องเอ้ย พระเอกหยอกสาวนาหันเมิดขึ้นสาวเสือขาวสองคนตาฮักตาฮักมีพระเอกแบงค์นำทีมโดยพระเอกแบงค์นี่
อ่า
เจนี่นำทีมโดยพระเอกแบงค์
อ่า
พระเอกอาร์ตพระเอกแม็ก เหลิมชัย
พระเอกอาดเลิศ
บ่
พระเอกงามหลอดมาสั่นว่า
ฮะ
บ่ได้นำทีมจากไผหรอกพี่
แกนนำบอก
อันแกนนำเห็นบ่
เออ
ผู้ผู้เสนอ
บ่ได้หยอกเขาเด้อเขาหยอกก่อนเนาะ
คิดเบิ่งว่ามันเบิ่ง
บันนี้เต้ยล่าแล้วแล้วผัวเขามารับ <laughs> ยัง
ว่ามันเบิ่งหลายบ่หลายจะว่าตามันโผล่
มันบ่ได้เบิ่งเขาตาโปนะมันเบิ่งคอย
แล้วไปเบิ่งจุดจุด
แสดงว่าจะเศร้าเบิ่งแล้วนี่นะ
เสียใจมองเดียวนี่ล่ะ
ตาจะโผล่
คอยเสียใจมองเดียว
มองใด
ยิ้มใส่อีเบิดขึ้น
ว่าเล่นเด้อพี่น้องว่าเล่น
เตยล่าแล้วผัวยางมันก่อนผัวเพื่อนเนี่ย
<laughs> ผัวเขามารับใจ
แต่จะพอกันยังเป็นผัวเขาเขาก็จะเป็นเมียเขา
อกหักแต่บอกเมียบ่ได้
เศร้าเศร้าเศร้าประเด็นคือข่อยสิพาพี่น้องเบิ้งหมอกย่ามเศร้าเมืองเลย
นี่
หมูเจ้าลงไปโซกันทั้งล่างพุ่น
มีความรู้สึกอยากสืบตากหมอกบ่
ถึงยังตากหมอก
เออนั่นล่ะมันอยู่ในความคิดเฮาอยู่แล้วเฮาก็ต้องไปหา
อกหักแต่บอกเมียบ่ได้
ไปไปไปข่อยสิพาพี่น้องเบิ้งหมอก อกหักบ้าบ่มีเมียแล้วเมีย สัวคักเด้อพี่น้องประเด็นคือเตยล่าแล้วก็เลยให้พี่น้องเบิ้งหมอกย่ามมือเช้าอยู่วังสะพุงจังหวัดเลย ในตาเบิ้งสดๆนี่หมอกคักเธอเด้แต่ว่าทายในกล่องมันบ่หมอกปานใด
ตอนเขาขึ้นมาที่แรกๆนะมองนะก็นี่อยู่
เออหมอกนะบัดนี้พ่อกีตะเวนมันเริ่มขึ้นมันก็เลย
มันเลอะมันนั่น
มันแจ้งมันเลยบ่เห็นอืม
ก็เลยบ่ค่อย
บัดนี้ก็เรื่องของซุ่มพระเอกก็ปล่อยให้เขาอกหัก
ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเขา
เออ ให้เขาอกหักอยู่หั่นล่ะอย่าไปซ่าเพราะนี่ตีเนียนเด้นี่
เออ
ตีเนียนแบบทำเรื่องล่านะจริง
ทำเรื่องราวมันมันเป็นปกติอยู่แล้ว
ๆ เออ จริง ๆ แล้วมันก็อกหักคือกันกับหมู่มันนั่นล่ะ หมอนี่ก็ได้มันนั่งทำเรื่องล่ะเออ
มันเนียนตลอด มันเนียนทุกมือ
ไม่อย่างละสองอายนี่ ปาด
อยู่ขอนแก่นมีอีกไหม
อันเบิดทั้งห่านบ่ได้มีผู้ใดใดมาไล่สร้าง
บอกว่าเพิ่นรับจ้างเฮ็ดเมื่อไหร่อันมาได้เสื้อไผ่
รับ
มาไหล
สร้างบ่อยากอายหมู่เนาะหมู่บ่ได้แหม
รับจ้างเฮ็ดมาไล่เสื้อไผ่เด้อจ้า
เบิ่ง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 มาเสื้อไผ่
ให้ถามแหน่บ่อยากอายหมู่ตีหมู่บ่ได้อะคนแหม
เออ
เออมูได้พูดละสี่สิบบาทจะของไหนมาไล่เนี่ยมันก็อยากอายหรือตีถามกันนะ
โอ้ยปัญญามูได้เด้สาว
บ่มีบ่มีจักสิบาท
หมอกจางแล้วเนี่ย ขีตะเวนขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่หมอกยามเช้าแต่ว่าอากาศบ่ได้หนาวเด้
นี่นี่นี่
มันบ่หนาวแต่ว่ามันเป็นหมอก หรือหมู่หนาวอยู่บุแต่ว่าแน่นบ่หนาว
เนี่ยอยู่จริงๆเนี่ย
คือมันมันแจ้งเกินไปจนแบบมันจือ
อยู่
เนื้อบ่ไหวแล้วหนูหลงเก่านายเจ้าของพร้อม
แต่ว่ามื้อนี้ อากาศดี
เมื่อนี้เขาไปบ่ไกลปานใดเนาะประมาณร้อยแปดสิบโลได้บ่ไอ้
ประมาณครับประมาณร้อยร้อยแปดสิบนี่แหละ
เออร้อยแปดสิบ แปดสิบกิโลนะคะ
นี่หนาไปสาว
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณของฝากของตอนแนวกิน
สาวหนาเธอขึ้นยืนอ่ะ
จากแฟนคลับทุกบ้านทุกชมรมเลยนะคะ ขออนุญาตลงหัน
ครับ
ไปจัดการเหลิมชัยก่อน
ขอบคุณมาลัยตอนฟ้อนด้วยนะครับ โอ้
มือแรงไปต่ออยู่
รางวัลน้ำใจตอนฟ้อนด้วย นะครับ
ที่
ได้รางวัล
ขอนแก่นค่ะ
ด้วยนะ
เราก็จะไปนอนพักผ่อนกันก่อน แล้วค่อยเดินทางนะคะ เพราะว่ามันแจ้งโคโลมัน ใหญ่ <laughs> ไปแล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ๊ย ไอบอล ก็ประท่านเด็ดปิดคลิปเธอมาเตะอ่างฉันนะ อะไรครับ